สวัสดีค่ะ ชื่อวารีพรสาริกานะคะ ชื่อเล่นชื่อจิ๋วค่ะ ปัจจุบันอายุ สี่สิบแปด ปีนะคะ ด้วยความที่ตอนนี้ค่ะเราเป็นนิ้วล็อก เพื่อนเขาก็เลยแนะนำให้ลองทานดูนะคะ สาเหตุจากการเป็นนิ้วล็อกอะค่ะ ด้วยความที่ว่าเราอะต้องดูแลคุณแม่ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง เราต้องทำอาหารให้คุณแม่นะคะ ทุกๆมื้อเลย เช้ากลางวันเย็น มันทำให้นิ้วเราล็อกนะคะ บางทีอะมันไม่สามารถที่จะแบบดึงนิ้วตัวเองขึ้นมาได้เลยนะคะ ทำให้เราอ่ะมันมีปัญหากับการใช้ชีวิตประจำวันเรามากๆเลยค่ะ เริ่มทานรีนิวเนี่ยมาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ทานช่วงก่อนท้องว่างนะคะ ก็กดทานเนี่ยสี่ปั๊มนะคะ จะบอกว่าก่อนหน้านี้คือเราอ่ะปวดมาเป็นเกือบเกือบเกือบสองเดือนแล้ว คือมันก็เริ่มแบบปวดปวดมากๆแล้วเราก็ไปซื้อยามาทาน แต่ทานแล้วมันก็ยังไม่มีอาการดีขึ้นด้วยด้วยความที่ว่าเราเองเนี่ยต้องทำกับข้าวทำอะไรอยู่ มันก็ยังไม่หายนะคะ พอมากินตัวเนี้ย อาการปวดอ่ะมันดีขึ้น แต่ว่ามันก็แค่ช่วงเอ่อหนึ่งอาทิตย์เนาะ ถ้าเกิดเราทานเยอะกว่านั้นนะคะ นานขึ้นอ่ะมันก็อาจจะดีขึ้นกว่านี้ คืออยากเชิญชวนแล้วกันเนาะ อยากเชิญชวนให้คนที่มีอาการแบบนี้ หรือมีอาการปวดข้อปวดเข่าหรืออา อาการที่มันปวดกระดูกแบบนี้ค่ะ อยากให้ลองมาทานจริงๆ เพราะว่า เราทานแล้วเนี่ยขนาดแค่อาทิตย์เดียวเนาะ อาการเราอะยังดีขึ้นเลย ถ้าเกิดว่าเราทานมากกว่านี้ เราทานปริมาณ อ่า เขาเรียกว่าระยะเวลานานกว่านี้ มั่นใจเลยว่าตัวนี้จะทำให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ทานเนี่ยหายจริงๆ ที่สุดค่ะ